สวัสดีครับ เต็นท์บรรทุกดีครับผม เมื่อสักครู่นี้ นอนพักเอาแรงครับ สองสามวันที่ผ่านมานี่ใช้ร่างกายเหนื่อย ปวดเนื้อปวดตัว วันนี้ ยี่สิบแปด นะครับ อาทิตย์ ยี่สิบแปด ธันวาคม อีกไม่กี่วันก็ จะสิ้นปีแล้วนะครับ ปีนี้ หกแปด ปีหน้าก็ หกเก้า แต่ละท่านคงมีเป้าหมายเพิ่มขึ้นแล้ว บางท่านก็อาจจะมีเป้าหมายลดลงครับ <laughs> นี่เหล็กซอยสั้นเลยครับ ซอย แปดสิบ ไปเตรียมขึ้นรถไปลงเหล็ก วอลโว่ครับ ยังอยู่นะครับ ใช้งานดีนะครับ ใช้งานดี สองสี่ศูนย์ครับ คัสซีไม่สวยเท่าไหร่ คัสซี พวกนี้ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆเอานะ ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆเอาที่ผมลงรายละเอียดไว้ วันนี้ผมจะพาเดินชมไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ยัง ยังไม่ได้ใส่เพลากลางเลย เอามาใส่ เอามาเมื่อกี้ใส่มันสั้นไปครับ เอ่อ วัดขนาดผิด ตัดต่อสั้นไป ไอตัวนี้ เอ่อ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ รอเก็บ เก็บรายละเอียดครับ เอาเคนมาวาง ที่ผมเคยถ่ายให้ชมแล้ว เดี๋ยวรอทำสี คิดว่าจะทำสีดำนะ เอาเคน สองจุดสาม ที่ไม่ว่าใส่ วันก่อนไปยกคันนี้มาครับ ยกสามล้อ ช่างหนีครับ สามล้อคันนี้ <laughs> ช่างหนี ช่างทำเครื่องไม่เสร็จครับ ว่าจะทำชุดยกนะ ว่าจะใช้เคน เอ่อ ไม่มีวินก็จะเอาวินเคนเนี่ยแหละ ดึงยกเลย ทำชุดยกติดด้านหลังตรงนี้ ชุดยก ไปยกมา สองสามวันที่แล้วนี่ครับ ยกมาจากร้าน ก็ขับใช้งานไล่เก็บรายละเอียดครับ ส่วนมาก เอ่อ พวกกระบะ แล้วก็ช่วงท้ายก็เอาพวกนี้แหละครับ เหล็กเก่า พวกเหล็กถังขยะ เหล็กกัสซีที่ตัดทิ้งเนี่ยแหละครับ เอามาทำ มันก็แข็งแรงดีนะ ความสวยงามก็ ดีไซน์เอาครับ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็ ตามใจตัวเอง <laughs> ตามใจตัวเอง สิบสองล้อครับสิบสองล้อ ยังไม่ได้เริ่มทำเลย นี่ครับ สินค้าก็ยังมีอยู่นะนี่ แอล เค ห้าร้อย รถตัก อ่าฟูโซมิซูบิชิ หก ดี สี่ เอ่อ อีซู รถดับเพลิง ไอ ตัวนี้มัน หก บี บี หก บี บี ตัวนั้นเครื่องร้อยนะครับ ตัวนั้นเครื่อง เอ้ย เครื่องร้อยหรือเปล่านะ เครื่องร้อย เครื่องร้อยเหรอครับ ตัวนั้น รถ รถ เอ่อ เคนกระเช้านะครับ เคนกระเช้า หัวยาว ล็อกกี้น้ำ เอ่อ เคนห้าตันกับ เอ่อ พื้น พื้น เอ่อ แพ อะไรนะ แพเทนเลอร์ อ๋อ ล็อกกี้เพาเดียว ล็อกกี้เพาเดียวติดมัดจำนะครับ วันที่สามลูกค้ามาเอา แมคโครเล็ก รถดับเพลิง รถตัดอ้อย ปีนี้ทำใจ คงไม่ได้ออกก็แหละ หลายๆอย่าง อ่ะ ดูเครื่อง เครื่องตัวนี้ตัดไม่นานแล้วก็เพิ่งเอามานี่ พี โอ เก้า ตรงงานใครไหม เอามาได้ไม่กี่วันนี่แหละครับ เอามาได้ไม่กี่วัน เทสแล้วครับ เครื่องดีครับ เครื่องดี เครื่องดี อ่ะ เดี๋ยวพาดูหน่อย ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดมันนะ บางครั้งส่วนมากไม่ค่อยได้ล้างหรอกครับ เพราะว่า ล้างสะอาดไปมันก็เดี๋ยวเขาจะว่าย้อมแมว <laughs> นี่ครับ พี โอ เก้าสี่ สอง สอง สามร้อยสิบห้าแรงครับ ตัวนี้ นี่ นี่ สามร้อยสิบห้าแรง พี โอ เก้าสี่ ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับ เครื่องเกียร์ผมเอาด้วย เก้าหมื่นสามพัน เองนะ เครื่องเกียร์ เก้าหมื่นสามพัน ไม่ได้ให้คัสซีนะครับ คัสซีเดี๋ยวจะเอาไปคืน เครื่องเกียร์ตัดจากรถบัสนะ ตัดจากรถบัสของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละ คณะอะไรผมไม่ทราบจำไม่ได้ ของเกี่ยวกับพวกแพทย์นี่แหละ อันนี้เครื่อง อี เอ็ม ร้อย อี เอ็ม ร้อย จะเอามาวางคันนี้แหละครับ สิบสองล้อ เพราะว่าเป็นเครื่องเดิมมัน เมื่อวานนี้ เอ่อ คุยกับลูกค้าครับ ที่อยู่โซน อ่า โซนระยอง โซน ชลบุรีนี่แหละครับ สนใจ สิบสองล้ออันนี้ ผมก็เลยแจ้งราคาไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมลืม ลืมรายละเอียด พวกแท่นวางพวกอะไร มัน มันจะได้ดัดแปลงเยอะครับ ก็เลยได้คุยกันใหม่หลายๆอย่าง <laughs> อันนี้ อันนี้เครื่อง เป็นเครื่องรถบดสิบตันนะครับ ตัวนี้ติดแล้วเรียบร้อยแล้ว เป็น วี แปด นะ วี แปด มันเป็น cat สามสองศูนย์แปด cat สามสองศูนย์แปด นะครับ วี แปด เสียงคำรามมากเลย ผมน่าจะลงคลิปสั้นๆได้อยู่นะ ลองย้อนกลับไปดูกันนะครับ เสียงคำรามมากตัวนี้ ผมขาย สี่หมื่น นะ ตัวนี้ สี่หมื่น ใครจะเอาไปวางเรือ วาง เอ่อ พวกเครื่องปั่นไฟ วาง แล้วแต่ครับ วางรถบดเหมือนเดิมก็ได้ ผมขายสี่หมื่นครับ อ่ะ เดินชมกันอีกหน่อย โอ้ย ปวด ปวดตัว เคลียร์พื้นที่เก้าอี้ ไอ้ดูซื้อมาทำไม <laughs> เห็นอะไรก็ซื้อหมด อ่า เครื่องตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเครื่อง เอ่อ อะไรเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เครื่องจีนแต่สภาพดีมาก ผมบอกเลยสภาพดีมาก แบบแห้งๆ สภาพดีมากครับ เครื่องตัวนี้ สภาพดีมาก เอาไปวางพวกแท็กเตอร์วางแล้วก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่เลย พวกเครื่องจักรอะไรก็แล้วแต่ สภาพดีมากครับ เอ่อ เอาหกหมื่นแปดนะครับ หกหมื่นแปด เอาไปเลย หกหมื่นแปด นี่ ตัวนี้ ไอตัวนี้ดัม ดัมห้าตันนะ ตัดจาก เอ่อ ร้อยสิบห้า ตัดจากร้อยสิบห้า พวกปั๊มพวกอะไรอยู่ครบนะ ตัดจากร้อยสิบห้า ตัวนี้แท็กครับ แท็ก เอ่อ ดัมห้าตันนี้เอา เอาเท่าไหร่ดีล่ะ เอาหกพันห้าแล้วกันนะ หกพันห้า ดัมห้าตัน หกพันห้า แท็กคู่นี้ นี่ครับ ดูเลย ดูสภาพ แท็ก ถอดจาก เอ่อ พี ซี สามสิบ นะครับ แท็ก แท็กยาง พี ซี สามสิบ ผมไม่รู้มือหนึ่งขายกันเท่าไหร่นะ เอาไปเลยผม เอ่อ ผมเอา ผมเอา แปดพันห้า ผมเอา แปดพันห้า บางครั้งผม เอ่อ ผมพูดราคาใน ใน ในช่วงเวลาผม เอ่อ บันทึกเนี่ย ผมจำราคาไม่ค่อยได้นะ บางครั้งจำได้จำไม่ได้บ้าง ก็แจ้งมาเลยแล้วกัน ทักไลน์ผมมาแล้วก็แจ้งมาเลย แคป แคปหน้าจอว่าตัวไหน ไอ้ ไอ้นี่ก็บอก พี ซี สามสิบ เขาก็บอก บุ้งกี่เล็ก แล้วก็แพร control แพร control มีสองตัว ตัวนี้จะเป็นปั๊มของรถ รถ รถบด แล้วแพร control มีสองตัว แล้วก็มีหัวใจมันเนี่ย ถูกๆครับ มาเอาเลย ถูกๆ กระบอก อ่า มัน มันคัน คันละห้าตัวมั้ง กระบอกคัน มัน หนึ่งคันจะมีห้าตัว ผมตัดมาสองคัน กระบอกสิบตัวผมขายเหมาแล้วกัน กระบอกสิบตัวผมเอา เอาหมื่นสองไป เอาไปเลย สิบตัวเอาหมื่นสอง ไพ control ไพ control ผมเอา ผมเอาตัวละสามพัน ไพ control ตัวละสามพัน หัวใจมันตัวนี้ผมเอาตัว ผมเอาอ่ะผมเอา เอาสามพันเหมือนกันนะตัวละสามพันเอาไปเลย ประมาณนี้ครับมีอะไรกันเครื่องปั่นไฟไปดูคลิปเดิมๆมานะ อ่าร้อยห้าสิบ เค วี เอ ตัวนี้ ใช้ไปสามร้อยกว่าชั่วโมงเอง สภาพดีมากสภาพดีมาก เรืออ่า เครื่องเรือนานแล้ว ตัวนี้เป็นยาง ยางพันนะครับขอบสิบห้าตัวนี้ยางพันขอบสิบห้า มันเป็นยางโรเบตที่ถอดมาจากพวกรถพวกหางโรเบตในเหมืองนะครับพวกบรรทุกหนักเลย พวกนี้จะบรรทุกหนักเลย มันมีกี่เส้นเนี่ยมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองเส้นเนี่ยสภาพดอกก็จะประมาณนี้ สิบน็อตนะสิบน็อต นี่ครับยางพัน ขอบสิบห้าสิบน็อต สภาพสวยๆทั้งนั้นนะ เหล็กหนาๆเลยบรรทุก มันทำให้บรรทุกอย่างเดียวครับ พวกในเหมือง ใครมันตรงงานใครบ้างก็มาเอาแล้วกันครับอ่าสิบสองเส้นชุดนี้ผมขาย เอาไป เอาเส้นละสามพันห้า อ่ะเอาเส้นละสามพันห้าครับสิบสองเส้น เหมา โอเคครับพอหายคิดถึงกัน พอไม่เหงา สนใจอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับเพิ่มเบอร์โทรผมเข้าไปในช่อง ไอ ดี ไลน์ เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า เก้า สาม แคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามานะครับ ให้วิดีโอคอลสอบถามก่อนนะก่อนเดินทางเข้ามาไม่งั้นเดี๋ยว เซอร์ไพรส์กันบางสินค้าบางตัวผมก็ขาย วางปุ๊บลงคลิปปุ๊บก็บางครั้งวันสองวันก็ไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเสียโอกาสเสียเวลากัน อ่าตัวนี้จอห์นเดียร์วางเครื่องเรียบร้อยแล้วนะยกได้ตักได้เดินได้ดีปั๊มแรง ตอนนี้เหลือแค่ไอตัวระบบเลี้ยวมันยังมันเร็วครับเหมือนเป็นมันเป็นระบบเลี้ยวเป็นเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิก อ่าเราหักทีเดียวมันไปเยอะเลยยังไม่ได้เก็บรายละเอียดมันตัวนี้ โอเค สนใจก็เข้ามาดูได้ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ